เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสืบค้นดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
Nature Spy สายลับธรรมชาติวันนี้เรายังอยู่กันที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้น้องๆทำภารกิจตามหาสาหร่ายหางกระรอกกันสำเร็จแล้ว วันนี้มีภารกิจที่น้องๆจะออกไปค้นหาอะไรกันอีกคะ และเราก็ยังอยู่กับน้องๆ ชุมนุมสานฝันงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนสารพีพิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการตามหาเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาค่ะ เจ้าตัวยาวๆรีๆ คือตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดา แต่เอ๊ะ แล้วเราจะไปตามหาตัวมันที่ไหนกันล่ะคะ ครั้งที่แล้วน้องๆออกตามหาสาหร่ายหางกระรอก เส้นทางลำน้ำแม่สลาบ ซึ่งจุดที่เจอสาหร่ายหางกระรอกก็คือหน้าวัดแม่สลาบค่ะ แล้วภารกิจในวันนี้น้องฝ้ายและเพื่อนๆจะวางแผนกันยังไงคะ
จุดแรกที่เราจะไปคือ หน้าวัดแม่สลาบค่ะ
จุดที่สองของเราก็เป็นบริเวณปากน้ำกวงค่ะ แล้วก็จุดที่สามก็คือบริเวณหลังวัดดวงดีค่ะ
พร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยค่ะ
ได้เลยมันไปได้เรื่อยเลยค่ะแม่ไกลเกิน
ลอเลน อะปอง
ถึงแล้วค่ะจุดแรก
มีตามค่ะ
ลำน้ำแม่สลาบ หน้าวัดแม่สลาบ จุดเดิมที่น้องๆเคยตามหาสาหร่ายหางกระรอกกันยังไงล่ะคะ
บอกเคนบอกมาวันนี้กับวันนี้มาเคนตรงนี้ก็คือหน้าวัดแม่สลาบค่ะ ซึ่งเราจะตรวจ เราจะไปตามหาตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดานะคะ เราจะลงตรงบันไดนี้ค่ะ แล้วก็จะตักริมริมขอบฝั่ง แล้วก็ พื้น พื้นหญ้าค่ะ
บริเวณลำน้ำที่หน้าวัดแม่สลาบ มีการสร้างฝายเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง และริมตลิ่งยังมีการเทซีเมนต์เป็นขั้นบันไดเพื่อให้ชาวบ้านเดินขึ้นลงได้สะดวก แต่อีกฝั่งก็ยังเป็นดินมีพืชริมน้ำขึ้นปกคลุมอยู่ค่ะ
หากระชอน ไม่ต้องจน กระบะ เอาแบ่งเป็นสองคู่ไปเลยไปค่ะ
น้องๆแยกกันเป็นสองทีมเพื่อทำภารกิจ เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะคะ ทีมแรกนำโดยน้องฝ้าย ส่วนทีมที่สองนำทีมโดยน้องปาล์มค่ะ
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็นเป็นความรู้ให้สายลับ
ให้เบียร์เอาไปให้หน่อยเอา หางมันงามเนาะ เป็นใบพายเลย
เจอแล้วล่ะค่ะ แต่เอ๊ะ มันคือตัวอะไรกันคะ หน้าตาก็ไม่เหมือนตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดา พระเอกของเราสักเท่าไหร่ค่ะ
ระวังมันตายเด้อ
เจอที่ริมริมที่เป็นคอนกรีตนะครับใกล้ๆกันใกล้ๆกันครับอยู่ใกล้ๆกัน
หัวน้ำนี่คือที่
ตัวแรกที่เจอคือปลา
น้ำคือมา
ใช่ฉันก็เจอปลา
เทศบาล น้ำคือ
นึกว่าเจอพระเอกของเราแล้วค่ะ แต่ที่แท้เป็นหนอนริ้นน้ำจืดแดงกับเจ้าไส้เดือนน้ำนั่นเอง เจ้าสองตัวนี้มักจะอาศัยอยู่ตามโคลนตม อยู่ได้ทั้งน้ำที่สกปรกและมีออกซิเจนน้อยค่ะ
ทำไมมันถอยหลังวะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ นอกในตัวเธอและเขา เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้
กลัวตกน้ำอย่างเดียวตอนนี้
สังเกตดูเธอจะเห็น
ดูพี่ฝ้ายลงเลย
เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น เป็นความรู้ให้สายลับ
ดูดูดูไฟ
แคบๆอ่ะ
และแล้วทีมน้องปาล์มก็เจอตัวพระเอกของเราแล้วล่ะค่ะ
เออเอามาเปลี่ยนหาด
เออมาต้องมาเปลี่ยนเลย
ไหน
ต้องมาเนียนเลยตัวก็เอาของมันไปเท
ก่อนนี่รอเนี่ยของเปิ้ลอ่ะ เรามีเยอะอยู่นี่
เพียงเธอปัจจัยเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็นเป็นความรู้ให้สายลับ
เฮ้ยมันมีสีเขียวอ่อนตัวอ่ะ สามสิบสี่สิบห้าสิบ
ห้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สี่ห้าสีปลาขาวเหรอตัวแหละ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
น่าสำหรับเราเพื่อความแน่ใจ
ตักมาเลยปะแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอ็ด
เอ๊ะ
แปดเก้า
ทำไมทั้งสองทีมถึงได้มากน้อยไม่เท่ากันล่ะคะ
โอ้ยคือแบบคือแบบ คือฝั่งฝั่งที่มีดินค่ะ
เก้า
เนี่ยจะเยอะกว่าฝั่งที่มีคอนกรีต
ไหน เห็นมีนักเลยนะ
ดังนั้น เราห้ามเอาคอนกรีตมาใส่ในน้ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆ สาเหตุที่ได้ไม่เท่ากัน ก็เพราะว่าพระเอกของเราชอบเกาะอยู่ตามพืชน้ำที่มีดินนุ่มๆไงล่ะคะ
โอ้ยมันมันแบบจี้น้ำมันจะตาย
อันนี้
นิสัย
เฮ้ยไปเอาลงเรือไปปล่อย เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปกันต่อที่จุดรวมระหว่างน้ำกวงกับน้ำแม่สลาบนะคะก็ อาจจะเจอค่ะเรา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 ยังมั่นใจเหมือนเดิมค่ะว่าเราจะเจอค่ะ
เรามาตามลุ้นกันนะคะ ว่าจุดต่อไปใครจะเป็นคนเจอก่อนค่ะ จุดนี้เป็นลำน้ำสายเดียวกันกับจุดแรกค่ะ แต่ได้ไหลมารวมกันกับแม่น้ำกวง เรียกว่าปากน้ำกวงค่ะ บริเวณนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะเป็นทางโค้งของลำน้ำที่มีการเทซีเมนต์ป้องกันการกัดเซาะตลิ่งทำให้ตลิ่งค่อนข้างชัน แล้วน้ำก็ลึกด้วยค่ะ แล้วน้องๆจะแก้ปัญหากันยังไงล่ะคะ
มีบันไดลงเหรอ
ป้าจะลงน้ำแต่อี
ค่ะหนูว่ามีปัญหามาก เพราะว่ามันลงยากมากเลยค่ะ สงสัยคงได้ใช้ไม้ แล้วก็ต่อกับกระชอนตักเอา จะใช้ไม้ค่ะมัดติดกับกระชอน ลักษณะตลิ่งคือ มันตั้งฉากกับพื้นเลยอะค่ะ มันลงยาก ลงตักยาก เฮ้ยเย็นน่ะ
มันเลิกนักเหรอ ป้าจะลงตรงไหนอ่ะ
ยังมาถึงพื้นเลย
กำลังต่อไม้ค่ะเพื่อจะไปตักเอาสัตว์เล็กน้ำจืดค่ะ มันน้ำมันลึกเกินไปค่ะ <laughs> เราไม่กล้าลง
น้องๆจะเจอพระเอกของเราหรือเปล่า ช่วงหน้าเราตามมาลุ้นกันค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เด็กๆของเรามาตามหาตัวอ่อนของแมลงปอนะครับตัวอ่อนแมลงปอเนี่ย มีหลายแบบมากเลยมีทั้งตัวอ้วนตัวผอมตัวยาวตัวสั้นแต่วันนี้ เราจะมา บันทึกตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดานะครับตัวไม่ยาวไม่สั้นขนาดกำลังดีนะครับ เริ่มเลยนะครับ แมลงเนี่ย สองข้างเนี่ยมันเท่ากันถ้าเราวาดข้างนึงได้เนี่ยอีกข้างก็จะเหมือนเหมือนกัน ตัวอ่อนแมลงปอเข็มนะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับเริ่มจากมีส่วนหัวส่วนลำตัวที่เป็นปีกแล้วก็ส่วนที่เป็น ก้นนะครับเริ่มจากหัวก่อนเลยนะครับ หัวก็จะเป็นทรงกลมๆนะครับ ออกเหลี่ยมๆตาปูดๆเล็กน้อยแต่ไม่โต ต่อไปส่วนที่เป็น หน้าอกกับปีกก็จะเป็นเหมือนกล่องเหลี่ยมๆหนึ่งกล่องมีขอบมนๆ แต่แล้วก็จะมีปลอกตรงนี้ครับเป็นทรงยาวๆลีๆคล้ายๆกับกระบอก ส่วนสุดท้ายก็จะยาวลงมา ก็คือส่วนก้นมันจะเป็นปล้องๆนะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือส่วนท้ายนะครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็จะมีหาง ยาวออกมามีสามหาง ยาวไม่มาก เขาบอกว่าบางทีเราก็มองไม่เห็นสามหางหรอกมันจะแนบกันอยู่ ต่อไปก็เป็นขา ขาก็แบ่งออกเป็นสามท่อนนะครับท่อนแรกก็งอกมาจากส่วนที่เป็นของหน้าอกก่อน ชิ้นที่สองก็ชี้ขึ้นชิ้นที่สามก็ออกไปทางข้างๆแล้วตรงปลายก็มีตะขอนิดนึง ขาที่สองก็คล้ายๆกันครับ ขาที่สามนะครับงอกมาจากส่วนที่เป็นปีก เด็กๆลองวาดตามดูนะครับ ดูที่ว่าเราจะทำได้ไหม เอาละครับ เสร็จแล้วเราลง ลายเส้น เริ่มจากที่หัวนะครับ สังเกตแมลงดูนะครับ ว่า ขาส่วนบนเนี่ยส่วนมากจะอวบใหญ่นะครับ ลงสีไม่ยากนะครับ เพราะว่าส่วนมาก ตัวอ่อนแมลงปอเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเดียว จะสีน้ำตาลอ่อนหรือสีน้ำตาลเข้มเท่านั้นแหละ เราก็เลือกสีน้ำตาลอ่อนลงก่อนนะครับ ลงสีน้ำตาลอ่อนไปทั่วตัวเลย เด็กๆลองระบายตามดูนะครับ ไม่ยาก เราได้สีน้ำตาลอ่อนแล้วในตอนแรกเราก็เริ่มลงสีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ใช้สีส้มก็ได้ ก็ดูรู้สึกว่าตัวเป็นสีเข้มๆทางด้านบนนะครับ ตัวนี้ไม่มีลายไม่มีอะไรเลย เราก็ใช้สีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงทำเป็นเงา แล้วสุดท้ายที่ตาครับ ตาเป็นสีเข้ม ผมมาใส่สีน้ำตาลไปก่อน แล้วก็เอาสีดำทำเงา อย่าลืมบันทึกสิ่งต่างๆลงไปด้วย อันที่เราไม่สามารถวาดเป็นรูปได้ ลงวันที่ลงเวลาลงสถานที่ที่เราได้บันทึกธรรมชาติ ได้สังเกตธรรมชาติวันนี้ เอาละเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับ เราออกไปสำรวจธรรมชาติทุกครั้ง อย่าลืมบันทึก นะครับ การบันทึกเนี่ยเป็นการช่วยจำอย่างหนึ่งของเรา สวยยังไง ไม่มีใครว่า ขี้เหร่ยังไง ก็ไม่มีใครว่า เพราะมันเป็นบันทึกของเรานั่นเอง ขอให้เด็กๆลองบันทึกดูทุกคนนะครับ
น้องๆได้เรียนรู้วิธีการบันทึกเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดากันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนและจดบันทึกกันค่ะ สำหรับน้องฝ้ายและเพื่อนๆ พักเหนื่อยกันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาลุยทำภารกิจตามหาเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดากันต่อแล้วค่ะ
ไม่ค่ะลงที่เขาไปปะ
เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ นอกในตัวเธอและเขา เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว
มายอมค่ะฝ้ายลงแล้ว ไป
โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว
จะลงค่ะ
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้
ตามมาได้อ่ะ ผมไปเต้าลงด้วย
สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น
เดี๋ยวเอาไม่ไป
เป็นความรู้ให้สายลับ
มันดินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ เย้ได้ลงแล้ว
แล้วเป้าหมายของเราไปแอบอยู่ที่ไหนล่ะคะเนี่ย
เจอไอ้ที่มันเป็นป้องเป็นป้องอ่ะโอ้ยนี่เยอะแยะเลยเนอะไฟ
งั้นพวกเรามาเอาใจช่วยน้องฝ้ายให้ตามหาเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาให้เจอกันต่อดีกว่าค่ะ
ก็มาเจอต้องเมินละก็แบบอู้ไปแล้ว น้องมันชอบแกล้ง
เพียงเธอปัจจัยเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น เป็นความรู้ให้สายลับ
นะคะ
โมครับพี่โม
เป็นสายลับออกไปจับความรู้แกะร่องรอยความสงสัย
เร็วๆอย่ายอมอย่ายอม เจอตัวแปลกๆเลย
มั่นใจ
ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู
เร็ว
เยอะกว่านะโว้ย
ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คนดู
มันน่าจะเป็นกุ้งครับเยอะมาก
เดี๋ยวเราต้อง สู้ฟ้าให้ได้ค่ะ ไม่ยอมแพ้ใช่ไหม
ตามคนก่อน
Nature Spy
ไม่ยอมแพ้ใช่ไหม
ค่ะ
สายลับธรรมชาติ
หนูคิดว่าตรงนี้น่าจะเยอะกว่านะคะเพราะว่ามันแบบมีพืชน้ำไงค่ะ ที่ฝ้ายมันก็มีมันเป็นส่วนน้อยอะค่ะ
อย่างน้อยเปิ้ลก็ได้อ่ะเปิ้ลมั่นใจว่าเปิ้ลได้ โอ้ยหน้าเปิ้ลมาได้นี่ นะ
มันสวบเอาปลาเสือลง ปลาบอลลูนตาย
ปะโทสามสิบป่ะเนี่ย
พี่โม
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก เอ๊ะดูบอ ตอนนี้คือน้ำมันขุ่นไง เนี่ยเขาต้องได้ไปตามที่แบบมันมีหญ้าเนาะถ้าถึงแล้ว
ได้แบบ เนี่ยมันก่อยในตัวเนี่ย
ตัวเลือกลงเอง
ฮะชีปลาขาว
ค่ะส่วนใหญ่ฝั่งของเราก็จะเจอ อะไรนะตัวอ่อนชีปะขาว ว่ายน้ำ
นอนลิ้นด้วย
เนี่ยค่ะสีทองทอง
เจอปลาสัวด้วย
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำ มันมีรูปร่างเรียวยาว ว่ายน้ำเก่ง แล้วก็เร็วมากค่ะ
แล้วก็ยังเจอ
นอนลิ้น
อะไรนะ
ตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้น
ใช่ค่ะ
นอนลิ้นด้วย
เนี่ยค่ะสีทองทอง นอน นอนลิ้น
เจอค่ะ
ค่ะนอนลิ้นจะเจอในฝั่งของปาล์มค่ะ
ไอไอไอ
เอาสรุปง่ายๆเลยนะคะเราจะได้ไม่มีข้อถกเถียงกัน ความหลากหลายที่เราเจอคือเราจะเจอฝั่งปาล์มมากกว่าค่ะ
ฟางฟาง
เพราะว่ามันมีพืชน้ำอยู่เยอะด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับฝั่งของหนูนะคะก็ไม่ค่อยมีพืชน้ำและอีกอย่างก็คือมันเป็นหิน
ตักขึ้นมา
ก็เลยไม่มีความหลากหลายมากเจอแค่สองชนิดเอง
นิโมน้ำจืด
ตรงจุดนี้ยังไม่เจอพระเอกของเรานะคะ
เฮ้ยแต่นิโมมันจะน่ารักน่ารักหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเราไปหาจุดต่อไปกันค่ะ
นี่เห็นนี่ตัวค่ะสำหรับที่สุดท้ายนะคะคือหน้าวัดดวงดีค่ะเราจะไปสำรวจว่าเราจะเจอเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาหรือไม่ ไปกันเลยค่ะ
อ๋อ กลัวปิงติดหน่องเฮ้ย
ตูดเปียก
วัดดวงดีเป็นจุดสุดท้ายของภารกิจนี้แล้วนะคะ มาตามดูกันต่อนะคะว่าเราจะเจอเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดากันหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้สักกลาง
ก็
บางหัวกันเพิ่นคัดเอา
ชุมชนแม่สลาบเนี่ย
สิบทีมอ่ะ
เป็น ชุมชนที่อยู่ราบลุ่ม น้ำที่จะใช้ก็คือน้ำที่มาจากลำน้ำแม่สลาบอย่างเดียวลำน้ำนี้จะหล่อเลี้ยงชีวิตคือมีทั้งปูทั้งกุ้งหอยปูปลาอะไรอยู่ในลำน้ำหมดเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทั้งชุมชนนะครับแต่ว่าที่ใช้ประโยชน์เยอะที่สุดก็คือคนแม่สลาบ
เอาโถมา น้ำตักน้ำมา
ตอนนี้ ไม่เจอเลย ไม่เจอตัวอะไรเลย มีแต่กุ้งกับตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้น เดี๋ยวก็จะเจอค่ะ <laughs> หนูคิดว่าพื้นที่มันก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ปริมาณพืชเราแตกต่างกัน
เรามาลุ้นกันนะคะว่าจุดนี้น้องๆจะเจอตัวพระเอกของเราหรือเปล่าค่ะ
อันนี้แมลงปอเข็มธรรมดาค่ะ
มันใกล้จะบินได้แล้ว
จะบินได้แล้ว
<laughs> อย่ามาลงพี่ฟัง
เดี๋ยวยืมมาตึง อันนี้มันจะมีพืชน้ำอยู่ค่ะ ที่แบบให้สัตว์อาศัยอยู่ได้ แต่ตรงบริเวณที่ฝ้ายอยู่นั้น มันไม่ค่อยมีเลยค่ะ มีแต่น้ำส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ริมริมขอบฝั่ง <laughs> เราก็ต้องแอบดูไว้ก่อนค่ะ เก้งฝ้าย ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่แบบใต้ๆพืชน้ำอะค่ะ
ในที่สุดน้องปาล์มก็หาพระเอกของเราเจอค่ะ แล้วน้องฝ้ายล่ะคะ เจอหรือยังคะเนี่ย
เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ หนึ่งตัว บริเวณใต้รากของผักบุ้งค่ะ เขาน่าจะอยู่ริมริมขอบฝั่งแล้วก็ใต้ รากของพืชน้ำ ในปิงยักษ์
ปิงปิง
ทั้งทีมของน้องฝ้ายแล้วก็ทีมของน้องปาล์มเจอตัวพระเอกของเราแล้วนะคะ เราไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาให้มากขึ้นกันค่ะ
แปลกหน้าแปลกตา
ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ เจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดา อย่างแรกเป็นแมลงต้องมีหกขา แถมยาวเก้งก้างซะด้วย จากขาขึ้นมาที่หางจะมีสามหางแบนๆ คล้ายใบพายแบบนี้ค่ะ เวลาเกาะนิ่งๆจะหุบหางให้ลีบเข้าด้วยกัน ถ้าไม่สังเกตเราจะคิดว่ามีแค่หางเดียว ต้องดูกันดีๆนะคะ หางรูปร่างคล้ายใบพายของพวกมันช่วยในการพยุงตัวแล้วก็การเคลื่อนไหว แล้วยังช่วยในการปั๊มน้ำให้ออกซิเจนทำหน้าที่เป็นเหงือกเสริมด้วยค่ะ บ้านของเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาโดยมากชอบอยู่ตามพื้นท้องน้ำนุ่มๆหรือตามดงพืชใต้น้ำที่มีพืชน้ำและเป็นดินนุ่มๆค่ะ เพราะมันชอบรอเหยื่อตามเลนน้ำหรือพืชน้ำมากกว่าค่ะ แล้วมันก็ยังอาศัยพืชน้ำไว้เกาะเวลาลอกคราบอีกด้วยค่ะ แล้วนักสืบของเราจะเจอเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดามากน้อยขนาดไหนกันคะ
มันจะมีที่น้ำใสๆ
สายของหนูนะคะ <laughs> ก็จะตักบริเวณริมฝั่งค่ะ แล้วก็ใต้พืช ซึ่งมีปริมาณพืชที่น้อยมาก จะเจอกุ้ง ปลิง ปลา ตัวอ่อนชีวขาวว่ายน้ำ ตัวอ่อนแมลงปอ ตัวสั้น แล้วก็ตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาค่ะ แต่เจอปริมาณที่น้อย มีความหลากหลายมากค่ะ มากกว่าจุดที่เราไปสำรวจเมื่อกี้
ค่ะสำหรับฝั่งของปาล์มนะคะ ก็ มันจะเป็นมีพืชน้ำเยอะ ก็เลยทำให้เราเจอสัตว์เยอะค่ะ แล้วก็เจอ ตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดาค่ะ ปริมาณมากค่ะ แล้วก็ขนาดจะใหญ่นิดนึง ฝั่งนู้นตัวนิดเดียวค่ะ ฝั่งฝ้าย
เอ้ยกำลังเกิดไง
แล้วก็เจอ ตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำค่ะ นะคะ
เราก็เจอเหมือนกันเห็นไหมตัวอ่อนชีวขาวว่ายน้ำ
แล้วก็เจอ ตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นค่ะ
ดีนะกำลังกำลังจะดิ้วถึงแม่อย่างเงี้ยเลย
มี หนอนลีน้ำจืดแดงค่ะ
อ๋อย
สองตัว ก็สรุปก็คือที่ที่พี่ปามตัวนะคะ ก็จะมีความหลากหลายมาก เพราะว่ามันมีพืชน้ำอยู่มากด้วยค่ะ แล้วก็มันแบบทำให้เราพบสัตว์หลายๆชนิดค่ะ ซึ่งต่างจากของฝ้ายค่ะ
เจอเยอะเหมือนกัน
และแล้วภารกิจการตามหาเจ้าตัวอ่อนแมลงปอเข็ม
ไปเบีย
ตัวใหญ่มันหายไปไหน
ธรรมดา ของน้องปาล์มน้องฝ้ายและเพื่อนๆครั้งนี้
สัตว์เพสัตว์ตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ <laughs> เราเล่น
ก็สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายค่ะ นอกจากจะสนุกกับการทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายแล้ว ยังได้ทำให้พวกเรา
ตัวเลยค่ะ
รู้จักเจ้าแมลงตัวเล็กๆอีกหลายชนิดเลยนะคะ
มี
ส่วนภารกิจสุดท้ายจะเป็นยังไงนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ
เหลือง เหลืองแดง ล้างปลาตัวเหลืองมันมันแต่มันอยู่ในไฟเหลืองส่วนใหญ่ค่ะ ค่ะ
น้องๆรู้กันไหมคะว่าเจ้าแมลงปอส่วนใหญ่จะเป็นตัวอ่อนอยู่ในน้ำเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ และเมื่อมันโตเต็มที่ตัวอ่อนก็จะขึ้นบกมาลอกคราบแล้วก็คลี่ปีกบินค่ะ เคยเห็นกันไหมเอ่ย นั่นล่ะค่ะ จนมันตัวโตเต็มวัยมันก็จะวางไข่กลับลงไปในน้ำหลังผสมพันธุ์ค่ะ ช่วงท้ายรายการในวันนี้น้องๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือเรื่องราวดีๆร่วมแบ่งปันก็ส่งมาทาง Facebook พิมพ์คำว่า Thailand Nature Spy หรืออีเมลมาที่ nature spy at thai p b s dot o r dot t h ค่ะ
ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ